ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้คืนนี้คัดสรรคำถามเรื่องรักและเซ็กที่จัดว่าเด็ดมากของน้องๆที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพมาฝากกันนะครับ
วันหนึ่งเราเหลาหลายๆครั้งต่อวัน
แม่ซึ่งบางคำถามเรียกได้ว่าเลิฟติวเตอร์ของเราเพิ่งจะเคยได้ยินเลยทีเดียวครับ
อสุจิอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกใส่ตา หนูอยากรู้ว่ามันจะแดงจริงไหมอะ
แม่ถามคนถามก็ถามได้แซ่บจริงๆไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยเขินอะ ถ้าแบบอสุจิอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกใส่ตา
อ๋อแล้วตาหลับไม่ทันกระพริบตาไม่ทัน
ใช่ค่ะ หนูอยากรู้ว่ามันจะแดงจริงไหมอะ
โอเค
แล้วก็แบบเพราะอะไรมันถึงแดงอะค่ะ
โอเคครับเราก็ต้องนั่งมองก่อนว่าในน้ำอสุจิมีอะไรบ้าง ในน้ำอสุจิมีตัวอสุจิ ตัวอสุจิประกอบไปด้วยอะไรตัวอสุจิประกอบไปด้วยโปรตีนแล้วก็ประกอบไปด้วยไขมันเข้าใจไหมครับนะเสร็จแล้วในน้ำอสุจิมีอะไรในน้ำอสุจิจะมีแร่ธาตุสังกะสีแล้วก็มีโปรตีนซะเป็นส่วนใหญ่ สรุปว่าทั้งหมดนั้นน่ะมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าโปรตีน โปรตีนก็เป็นสิ่งแปลกปลอมของเราไหมเป็น ที่ตาเรามีเยื่อเมือกอยู่นึกไหมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรมาแปลกปลอมมันต้องมีปฏิกิริยาต่อต้านไหม เพราะฉะนั้นมันต้องแดงอยู่แล้ว นะทีนี้ถ้าเกิดเป็นอสุจิซึ่งสะอาดสะอาดอสุจิซึ่งสะอาดสะอาดนะ สะอาดสะอาดนะ เวลามันโดนมันก็แค่แดงระคายเคืองนะแต่ถ้าเกิดอสุจิมีเชื้อโรคอยู่เป็นไง ตาเธอจะเกิดการอักเสบของจริงติดเชื้อนะจ๊ะนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเวลามีกิจกรรมก็ใส่แว่นกันไว้ก่อนก็ดีนะ
<laughs> เคยได้ยินมาใช่ไหม
ใช่ปะ
คุณหมอคะแล้วพวกที่บอกว่าเอาอสุจิไปทาหน้าแล้วหน้าจะเด้งจะฉ่ำจะอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
โอเค น้องๆจะมีคำกล่าวเยอะถ้าอสุจิมาทาหน้าแล้วหน้าจะเด้งขึ้นถ้ามาใส่สระผมผมมันจะขึ้นนึกออกไหมบางคนก็บอกว่าถ้าทาหน้าอกหน้าอกจะอึมขึ้นนะทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นความไม่จริงทั้งนั้นครับแต่ตอนที่เอาอสุจิใหม่ๆมาทาหน้าหน้ามันต้องตึงเหรอเธอทำไมมันต้องตึงก็เพราะว่ามันมีโปรตีนกับไขมันอยู่ใช่ไหมพอมันแห้งมันก็ตึงหน้าก็ตึงล้างหน้าก็เหี่ยวเหมือนเดิม
<laughs> อารมณ์เหมือนทาไข่ขาวนะคุณหมอ อารมณ์ประมาณนั้นอย่าไปหาทำนะคะ
อยากทราบว่าถ้าวันหนึ่งเราเหลาหลายๆครั้งต่อวัน
โอเคเดี๋ยวค่อยๆตอบใจเย็นๆนะลูกนะตอบใจแต่ต้องตอบทุกคำถามเลยนะโอเคอ่ะเพื่อนคอยฟังอันที่หนึ่งถ้าเกิดน้องเหลาสักอาทิตย์ละ3 ครั้งผิดปกติไหม
ไม่ครับ
ไม่ถ้าสัก4 ครั้งอ่ะ
กำลังดีครับ
กำลังดี โอเคอ่ะเขาแค่ใช้กำลังดี5 ครั้งอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะโอเคทุกวันล่ะ
ชอบครับ
ชอบ วันละ2 ครั้ง
น้อยไปครับ
วันละ3 ครั้ง
โอเคครับ
ว่างงานมากไงวันๆไม่ได้ทำ นั่นคือคำตอบเอานั่งลงได้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะอันนี้คือคำตอบว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยเราชอบเอาตัวเลขใช่เปล่า ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทำแล้วสุขภาพจิตดีทำแล้วสุขภาพกายใจดีทำแล้วเรียนหนังสือได้และมีเวลาพอนะ มันก็จะเป็นไงก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเกิดเธอทำเมื่อกี้บอกกี่ทีนะที่ชอบอ่ะ5 ทีใช่ไหม กำลังดีตอนเธอมีเซ็กเมื่อไหร่เธอหลั่งเร็วแหลก
ถ้าเรามีอะไรกันทางประตูหลังเสี่ยงติดโรคไหมคะ
โอเคครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ นี่เราพูดถึงกิจกรรมระหว่างชายกับหญิงนะประตูหน้ากับประตูหลังนะไอ้พวกประเภทเดียวกันเนี่ยยกออกไปก่อนนะ ประตูหน้ามันมีน้ำหล่อลื่นไหมลูก มีไหมประตูหลังมีไหม มันก็มีอุจจาระเหมือนกันนะ ประตูหน้ากับประตูหลังอันไหนมันสะอาดกว่ากัน ประตูหลังแบคทีเรียเต็มเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรกันทางประตูหลังเนี่ยน้ำหล่อลื่นก็ไม่มีเวลาเสียดสีก็ต้องบาดเจ็บ แถมยังมีขี้อีก มีอึอีกตกลงเธอว่าข้างไหนมันจะอันตรายกว่ากัน ข้างไหน ข้างหลังแต่ที่อันตรายมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม มีข้างหลังเสร็จแล้วไปมีข้างหน้าต่อ โอ้เอาขี้ไปใส่นี่น่ากลัวที่ ห้ามนะวันเวนะหน้าไปหลังไม่เป็นไรนะแต่หลังไปหน้า ไม่เอานะ ยิ่งสำคัญหลังไปหน้าเสร็จใส่ปากด้วยโอ้โห มันซาดิสเหลือเกินอ่ะต่อไปเถอะ
อย่าไปดูเยอะหนังโป๊ดูได้แต่อย่าไป
อย่าดูหนังมากนะอย่าดูหนังมาก
เออ
ถ้าผู้ชายหลั่งนอกผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะท้องไหมคะ
หนังนอกไหนนอกบ้าน นอกไหนอะนอกไหนอะ นอกอวัยวะเพศ มันเคยมีนะเขาเคยรายงานว่าผู้ชายหลั่งในปากแล้วมันวิ่งผ่านกระเพาะแล้วไปทำให้ท้องอ่ะเคยอ่านป่ะในไลน์อ่ะ เคยอ่านป่ะมีแต่โกหก อย่าไปเชื่อ โกหกนะคำตอบก็คือครับคำตอบก็คือ คำถามคือว่าถ้าผู้ชายหลั่งภายนอกเนี่ยโอกาสผู้หญิงจะตั้งท้องมีไหมคำตอบอยู่ตรงนี้ เวลาที่ผู้ชายมีกิจกรรมกับผู้หญิงผู้ชายต้องมีน้ำหล่อลื่นออกมาไหมจ๊ะ น้ำหล่อลื่นมันก็ออกมาจากต่อมลูกหมากถูกต้องไหมครับต่อมลูกหมากมันก็อยู่ใกล้ๆกับท่อเก็บน้ำเชื้อผู้ชายเพราะฉะนั้นเวลาน้ำหล่อลื่นออกมามันมีตัวอสุจิหลุดมาบ้างไหม และถ้าตัวอสุจิที่หลุดมามันเป็นตัวแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง แข็งแรงวิ่งว่องไวไหม เพราะฉะนั้นก่อนที่เธอจะหลั่งภายนอกเธอก็ปล่อยตัวอสุจิประเภทซุปเปอร์อสุจิเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะงั้นการป้องกันโดยการหลั่งภายนอกนั้นเป็นปัญหาใหญ่เนื่องจากว่าผู้ชายส่วนใหญ่เป็นพวกชักช้าครับ และ หลั่งเร็วนะลูกนะปัญหาอยู่ตรงนี้ห้ามใช้วิธีนี้ให้เขาสวมถุงยางอนามัยเพราะพวกเขาเป็นพวก งุ่มง่ามอะลูกชักช้า นะแต่ว่าหลั่งไวเข้าใจแล้วนะห้ามทำนะจ๊ะท้องเด็ดขาด
คุณหมอคะเมื่อตอนต้นที่พี่ภูมิถามคำถามสามคำถามที่บอกว่า ขนขาขนแขนเนี่ยเยอะแล้วขนตรงนั้นมันจะเยอะไหมมันจะเยอะตามกันไหมคะ
มีใครขนขาเยอะขอมองหน่อย ตกลงเธอเยอะไหม เยอะไหม เธอตรงเนี้ยลงลังเลยไหม ไม่มีเธอขึ้นเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมขึ้นตรงนี้มีใครตรงแถวแถวนี้ลงลังไหม มีไหม โอเคครับน้องๆมันเป็นอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะมันจะทำให้ ขนบริเวณแถวๆเนี้ยนะขึ้นมาได้ทั่วๆไปแต่สำหรับคนซึ่งเป็นกรรมพันธุ์ ไม่ใช่ผิดปกตินะมันจะมีขนขึ้นแถวๆนี้พวกที่ขนขึ้นแถวๆเนี้ยที่รกรุงรังแบบเนี้ยอีตรงนั้นก็เยอะด้วย แต่คนธรรมดาถ้านักแข้งขึ้นเยอะตรงนั้นอาจจะไม่เยอะนะแถมน่ากลัวที่สุดก็คือบางคนตัวขาวใช่แต่ตรงนั้นปุกปุยเลย ก็สรุปว่าไม่แน่นอน
รักคืออะไร